สามวันต่อจากนี้ ดวงการเงินของคุณเป็นไงบ้างคะณวันที่อาจารย์ดูคือวันที่ยี่สิบเก้านะคะ จนถึงวันที่หนึ่ง ขอครูบาอาจารย์เปิดทางให้คำนายนี้จงแม่นยำนะคะ โอ้โห อึดอัดมากค่ะตอนนี้ การเงินเครียดตึงอึดอัดมาก แต่คุณมีกำลังใจที่จะไปต่อค่ะ คุณเก่งมากเลยนะคะ ยังไม่รู้หนทางด้วยซ้ำว่าจะไปยังไง จะไปแบบไหนได้ แต่คุณมีเซนส์อะไรบางอย่างลึกๆนะคะ ไพ่ธนาคารคิดถึงเรื่องเงินตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ ท่านกระซิบบอกมาแล้วค่ะ โอ้โห ปัญหาการเงินของคุณกำลังจะคลี่คลาย ภายในสามวันต่อจากนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามาทางไหน อาจจะเป็นโชคลาภไม่คาดฝัน หรือเงินอะไรบางอย่างที่คุณได้มาโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะ อาจารย์ขอให้คำนายนี้จงแม่นยำและเป็นของคุณนะ ปัญหาการเงินของคุณถูกคลี่คลายภายในสามวันนี้ รับคำทำนายนี้และแชร์ออกไปค่ะ เพื่อยืนยันว่าคุณจะรับดวงนี้ไว้เป็นดวงของคุณ อาจารย์ขอแนะนำกำไลเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเป็นกำไลที่มีพุทธคุณและมีการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ศิลา เพื่อพลิกดวงชะตาร้ายให้กลายเป็นดวงเศรษฐี อาจารย์แปะพิกัดให้แล้วนะคะ